โอ้โหโดนหมัดขวานะครับเอาเติมขวาไปอีกที
นี่คืออีกคนหนึ่งที่ผมบอกล่วงหน้านานมากสำหรับคนที่สมัครเป็นผู้ติดตามนะ ในนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่าว่าผมลงคลิปล่วงหน้าไปหลายวันเลย ตั้งแต่ตอนที่ไม่มีใครรู้จักโยชิดะเลย คือไม่มีคนพูดถึงอะ ผมบอกว่านี่คืออีกคนหนึ่งที่ผมจะเอาไปใส่ไว้ในเก้าไอ้มดแดง กลายเป็นสิบไอ้มดแดง ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขามีดีกรีอะไรบ้าง ผมแค่ดูฟอร์มการชก และบอกว่าคนนี้แหละ สุดๆ แล้วเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าฝีไม้ลายมือไม่ใช่ของเล่น ผมวิเคราะห์เอาไว้อย่างแม่นยำว่า นี่คือคนที่เทคนิคดี สปีดเท้าดี การเตะอะไรต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าอย่างกับนาดากะ ซึ่งไม่เหมือนนาดากะเสียทีเดียวนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่คล้ายๆ ซึ่งคือทักษะคาราเต้โด ส่วนโตฟานคู่ต่อสู้ของเขาผม ไม่เคยดูฟอร์มก่อนหน้านั้นเลย แต่ก็ได้วิเคราะห์ไปว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้ของโยชิดะจะเป็นใครอาจจะไม่ได้สำคัญ เพราะสุดท้ายผู้ชนะก็จะเป็นโยชิดะอยู่ดี แล้วมันก็เป็นตามนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูการวิเคราะห์ล่วงหน้าแบบหลายๆวันหน่อย ก็สมัครเป็นผู้ติดตามได้หน้าช่องผมนะ